รสชาติมันออกมันๆไม่มีรสอะไรมากแต่ว่าออกมันๆนะโลหลายร้อยเหมือนกันนะไข่เจียวมดแดง คำเตือนนะครับอย่าดูคลิปนี้ตอนกลางคืนคุณจะหิวขึ้นมาทันใดครับดีครับกลับมาอีกครั้งครับกับโปร Fat Life ครับผมก็อัปเดตอาการกันหน่อยว่าผมไปตรวจโควิดมาแล้ว ไม่เจอนะครับ ไม่เจอหมอพราม ไม่เจอโรคครับสรุป14 วันก็กักตัวเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไร ทุกอย่างสมบูรณ์ตรวจ3 ครั้งไม่เจอนะครับก็วันนี้ก็มากินบ้านๆครับเพราะว่าจากครั้งที่แล้วกินอูนิไปก็ชดใช้กรรมครับปลายเดือนครับ กินง่ายๆแต่ก็มีความลึกล้ำอยู่ก็คือมีไข่เจียวมดแดงมีมะเขือยาวชุบไข่แล้วก็มีไก่บ้านทอดอะครับแล้วก็มีผักมีน้ำพริกมีแล้วก็มีกระดูกซุปกระดูกหมูก็ที่บ้านทำมาให้ครับก็กินอาหารบ้านๆสไตล์อาชีพรสมือแม่ครับชอบครับผมของชอบผมอยู่แล้วเพราะมีไข่มดแดง
A few moments later.
ขออนุญาตนะครับเพราะผมชอบกินข้าวมือเปล่าอ่ะจกจกจกแต่ว่าโควิดครับช่วงนี้ก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเนอะเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดมันหนักมากครับเอาจริงประเทศไทยนะมัน แย่แล้วครับตอนนี้มัน วัคซีนก็ไม่มีดูนิวซีแลนด์นะครับออสเตรเลียนี่คือแบบทำอะไรไม่ได้ครับก็สู้ต่อไปนะคนไทย สู้ๆครับ มาเรามาเริ่มกินกันเลยเริ่มจากกินเนื้อสัตว์ก่อน กินน้ำพริกอะไรครับ
Wow.
แม่ทำอร่อยมากครับ น้ำพริกอร่อยมากครับ เด็ด ผักตามนะครับ สีมันอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่มันก็อร่อยนะเพราะว่ามันทำมาแต่เช้าครับน้ำไม่หาย อาหารจากการกักตัวนะครับ แนะนำเลยอาหารฝีมือแม่ อร่อยสุดแล้วครับผม ยังไงก็ฝีมือแม่บ้านเราเนี่ยแหละอร่อยสุดแล้วครับเพราะเรากินมาแต่เด็ก มาไข่เจียวมดแดง
Wow.
มันจะเห็นไหมเนี่ย มดแดง เห็นไหมไข่เจียวมดแดง โลหลายร้อยเหมือนกันนะไข่เจียวมดแดงอ่ะ ใครไม่เคยกินไข่เจียวมดแดงนะรสชาติมันออกมันๆไม่มีรสอะไรมากแต่มันออกมันๆนะทำให้ไข่เจียวมันอร่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ที่ผมทำคลิปพวกนี้มาออกมาเพราะอะไรรู้ป่ะครับ ผมอยากให้คนดูตอนกลางคืนแล้วทรมานผมเป็นคนที่สะใจตอนนี้มาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ทุกท่านเลย ไม่ชอบยังไงชอบยังไงให้ปรับปรุงตรงไหนบอกได้นะครับ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้ว่า ต้องการยังไง ซุปกระดูกหมูอะ ลองชิมน้ำซุปก่อนดีกว่า ใช้ได้ครับ
Okay.
นี่มันซีฟู้ดครับ
Wow.
มดแดง มันจะมดแดง
ถ้ามือเปล่าจะอร่อยกว่านี้นะเชื่อผม แต่ว่าก็ save ตัวเองไว้ก่อนดีกว่าครับ ซึ่ง อะไรทำได้ก็ทำไปก่อนครับตอนนี้ครับ มะเขือยาวชุบไข่ ถ้าอยากให้โปรโมทอะไรสินค้าไหนส่งมาให้รีวิวได้นะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันก็ใครมีอะไรขายก็มาโพสต์ลงกันได้ หรือจะส่งเสื้อส่งอะไรไซส์ใหญ่ๆมาให้ผมรีวิวก็ได้นะ คือถ้าเกิดอยากเห็นผมกินอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ว่าอยากให้ผมกินอะไร ถ้าผมหาได้ผมก็จะหามากินให้ครับ เพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัด ก็ถ้าเป็นพวกซีฟู้ดมันก็จะรอนิดนึง คำเตือนนะครับ อย่าดูคลิปนี้ตอนกลางคืน คุณจะหิวขึ้นมาทันใดครับ ไข่มดแดง
มดแดง ขอโทษนะครับไข่มดแดงอร่อยจริงครับ
ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผมก็ยังไงก็แสดงความเสียใจกับน้าค่อมด้วยนะครับเพราะวันนี้เพิ่งถ่ายไปก็เสียใจที่ดาราตลกไทยที่ต้องเสียชีวิตให้กับโควิดยังไงก็น้าค่อมก็ ยังอยู่ในใจเสมอนะครับที่ผมจำน้าค่อมได้ก็คือเจ็ดประจันบานหนึ่งเลยสมีจุกน้าค่อมฮามากครับก็คืออยู่ในดวงใจตลอดนะครับเสียงของน้าค่อม รักเสมอครับเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Fat Life ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าอยากให้ผมกินอะไรหรือส่งมาให้ผมรีวิวได้หมดเลยครับทุกอย่างผมยินดีครับแล้วก็ออกไปไหนก็ใส่แมสรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ